ได้เลย
มันมาแล้วผู้มันอยู่ใส่ผู้พี่
เขาก็บ่รู้เขาบ่เห็นตัว
ผู้ พี่มันอยู่ใส่ไปขึ้นไปกันเฮ้ย ไอ้มันอยู่หลังกันแล้วมันอยู่หลังลิงลิงลิง speed speed เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้พี่มาพี่ไปพูดไหนพูดไหนพูดไหนพูดไปพี่พี่มาหลังมาหลังเร็วเร็วเร็วอันมาหลัง
เรียนเรียนมาเลย
พี่พี่พี่
Easy go.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Eye the horror game นั่นเอง เย้ และในครั้งนี้ครับทุกคน ผมก็จะพาทุกคนมาลองเล่นกับผู้เล่นหลายคนครับต้องบอกเลยว่าในครั้งนี้ผมบ่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับเนาะก็สิพาทุกคนมาลองเล่นในโหมดผู้เล่นหลายคน ซึ่งโหมดนี้ครับเป็นโหมดที่มีมาแต่โดนแล้วและเกมนี้ก็เป็นกี่ตำนานแล้วครับทุกคน โอเคเป็นว่ามาเบิ่งโหมดผู้เล่นหลายคนนะครับเนาะมันมีอย่างแน่ก็จะมี2อันนะครับเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันบ่ขึ้นตัวอักษรให้ก็อาจจะเกิดการบั๊ก อันแรกครับก็จะเป็นการสร้างเกมนะครับเนาะหลายคนก็สามารถเล่นหลายคนได้อันนี้ก็เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งกันว่าผู้ใดได้เงินหลายผู้ใดได้เงินหน่อยแข่งกันประมาณนี้ครับแล้วก็เฮาก็สามารถสร้างห้องได้โดยการกดหม้องนี้ครับหลายคนกดปุ๊บก็ต้องล็อกอินกับเฟซแล้วก็เขาก็สิมีรหัส QR code ให้ซึ่งรหัสนี้ครับก็สามารถแชร์ไปให้หมู่ได้โดยที่ต้องมากรอกใส่หม้องนี้ครับแล้วกดคำว่าไป แล้วก็สามารถเล่นนำกันได้ครับบ่ว่าจะเป็นการต่อสู้แล้วก็หลายคน และในนี้ก็ต้องเบิ่งเรื่องของกุญแจนี่พร้อมครับเราสามารถเพิ่มกุญแจได้โดยการกดเข้าไปหม้องนี้ แล้วก็สามารถเบิ่งวิดีโอได้กุญแจก็สิเพิ่มครับก็สิประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ส่วนด้านล่างครับเป็นการสุ่มเนาะครับเนาะไผที่แบบบ่อยากเล่นกับหมู่อยากสุ่มเล่นเนาะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มนี่ได้ก็สิมีอยู่2โหมดด้วยกันครับ บ่ว่าจะเป็นโหมดแบบแข่งกันโหมดแบบไปนำกันจั่งซี้ครับแต่ว่าเล่นแบบเนี้ยก็คือหลายคนคิดว่ามันสิเป็นบอตนะครับเนาะบ่แม่นก็คือคนจริงครับ แล้วก็สิพาทุกคนมาลองเล่นกันเลยดีกว่า เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็ไปลองเล่นกันดีกว่าครับ ไปกันเลย
กูใส่บัดนี้
เดี๋ยวอยู่นี่เรานำก้นไปอยู่นี่
แต่เขาก็เห็นตัว
นี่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 เห็นบ่เห็นบ่
เห็นแต่แมงสาบเรียนก็หนู
เห็นไปเห็นไปอยู่ข้างหลัง
ไปแล้ว
ตรงไปตรงไป อยู่ไหนวะ หาไปหาไปได้เลยฮะ ดีๆถูกหนึ่งอยู่ข้างๆนี่เก็บได้เราหาถุง
ก็ต้องเอาถุง
เอาให้มันครบ20เห็นบ่อยู่นี่
พูนยุ่งในสองถุงแต่เขามาคุกบ่ได้
มันต้องมีกุญแจกุญแจน่าจะอยู่ชั้นเทิงอ่ะ
นี่ถุงนึง
เข้าไป นี่เดี๋ยวเก็บเก็บ เสียงยังวะ เอ้ยเสียงยังอ่ะ เก็บแล้วหนึ่งแปด
ตัวใส่
อ๋อนี่มันแข่งกับเก็บถุง
แม่นสิ
แมนแมนต้องเก็บให้เก็บมัน
เฮ้ย
<laughs>
เขาพูดได้เลย
มันมาแล้วผู้มันอยู่ใส่ผู้พี่
เขาก็บ่รู้เขาบ่เห็นตัว
ผู้ พี่มันอยู่ใส่ไปขึ้นไปกันเฮ้ย ไปมันอยู่ข้างหลังเร็วๆมันอยู่ข้างหลังเลี้ยง speed เร็ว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 เอาพี่เอาอยู่ใส่ล่ะ
เขาก็บ่รู้เขาบ่เห็นตัว
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
วายไม่เห็นเขาแล้ว
มาเมียมาเมียมาเมีย
เขาเรียนบ่ได้
เดี๋ยวว่าเอากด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 ตรงนี้กดตรงนี้กดตรงแลนกดตรงแลน
กดแล้วกดบ่ได้
พอไปยุใส่วะ
ตัวใส่เลยนี่เขาคุก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้พี่มาพี่ไปพูดได้พูดได้พูดได้พูดไปพี่พี่มาข้างหลังมาข้างหลังเร็วเร็วเร็วอันมาข้างหลัง
เรียนเด็กเรียนบ่ได้
พี่พี่พี่ คือไปชั้นเทิงอยู่ไปชั้นสาม
ไปไล่เขาลงทักกันเลย
คือไปชั้นสามพี่พี่บันไดมองบันไดมองพี่ ใช่ปะ โอ้โหมันนำเขามาว่ะ ตายแล้วแยกกันบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝ่าฝ่าฝ่า โอ้ยมันลงไปหาว่ะผู้
มันอยู่น้ำเฮาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซอย ไปพูดแล้วมันไปพูดแล้ว ผู้ไปดีเด้อ
ว่าให้มันเรียนน้ำเฮานะ
บอมบ่
เรียนเขาหามึงเรียนแล้วเรียนออกมึง ใส่หรือขวา
จับว่าพี่พี่พี่เห็นเขาไปมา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 พี่พี่ตรงมาตรงมา เบิดไปว่าห้องหาเบิดไปว่า ขวดนะ
เรียนหมด
คือผมว่าใช่ไหมไปสั้นสาม มันน้ำมาบ่
นำมานำมา
เนี่ยยางหลวน
ว้าวบอกว่าแล้วเรียนอยู่
นี่นี่มาห้องนี่มาห้องนี่ ห้องส้วมคนเด้อ
ไป
เปิดไฟบ่
เขาอยู่เนี่ยขนมเยอะห้องนี้มันมีห้องมันเขามาเด่นมา
บ่ไม่เข้ามาบ่ได้มันสิมีประตูปิดไว้
เด็กนอนอยู่ในห้อง ไม่เขางานเลย มันอยู่ข้างล่าง
เออมันอย่างนี้มันขึ้นมาดิ
โอ้ ไม่เขางานเลย กูนั่งใกล้แล้วเนาะ
นี่มาเอาตาอยู่หมองเครื่องปิ่น
ประสานเรื่องยาอยู่ไส
นี่หมองเครื่องปิ่นกดปุ๊บมันสิเด้งออกมามึงเห็นบ่ ไปเอาครับพี่พี่ โว้ยโว้ยโว้ย
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วชุดชุดชุดไม่ใช่วะ
ตัวนี้ใช่เลยดิ
จักกูรู้มันอยู่ห้องนี้บ่
เขาขอในห้องเลยวะ
ได้ได้ได้เขาให้ห้องดีก่อนเลยดีก่อนเลย
มันขอมาในห้องไม่ได้ปะ
บ่ได้บ่ได้
เขา
กูอยู่ใส่วะ
อยู่ในห้องขี่
ใส่วะแม่นห้องปิดเอกสารบ่
ห้องขี่ห้องขี่
อ๋อห้องนี้
ห้องซ่อม
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวเบิ่งก่อน แม่มันอยู่ประชิดเลยว่ะ พัวพี่พี่ผู้ออกมาออกมา
ออกออกออก โอ้ย เฮ้ยไอ้มันลงไปลังกันนะหวะเขา
เออ
เดี๋ยวที่ว่าเขามาได้เนาะ
<laughs> ออกมาบ่ได้อันนี้ปิดไปอยู่ นี่มาห้องนี่
แต่เขาเห็นตัวเลย
เห็นบ่เห็นบ่อยู่นี่
เออเออเห็น
นี่ข้างหลังข้างหลังเห็นบ่
เห็นเห็น
เออ
เออ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพี่พี่ มาแอบพี่มาแอบพี่มาแอบพี่ห้องนี้ห้องนี้ เออ
คือหนึ่งเรื่องวะ
คือเรื่องเลยทางเธอมันจะเป็นมองเก็บอหย่างวะมองบันไดอันนี้พอถุงสองถุง
นี่เรียกตรงนี้
เออเก็บเก็บ
เดี๋ยวที่บุกอะ
เออ
มันเขามาได้เนาะเขามาได้วะ
เขามาบ่ได้เพราะว่ามีประตูมองใดที่มันมีประตูนี่มันสิเข้ามาบ่ได้ มาพี่มาพี่มาห้องพี่เลย
บ่ไปเลย
<laughs> มันยืนถามมันจะหนีโกรธหน้า
ไปดับ ไปดับ ปัดให้เขาได้เปิดประตูเขามาเขาเองเนี่ย
ใส่เดี๋ยวดิบ่ มันบ่เข้ามาแต่ว่ามันสิมีส่วนหน่อยที่มันสิเข้ามา
เรียนคนได้เลย
<laughs>
ไปเลย
ใช่ไหมไปแล้วไปแล้ว นี่มาห้องนี่มาห้องบูชายัน
อย่างไกลง่ายไปนี่ ผมสู้กันดิ ทีนี้สามถุงมาละ
เออห้องบูชายันด้วยนี่
ได้ไป
16ยัง เก็บก่อนเลย18 19เหลืออีกอันเดียวครับ มองนี้มันต้องโอ้เขามีเลื่อยว่ะเขาได้เลื่อย เข้าห้องนี้ได้
มันกำลังขึ้นมาได้มาเอา
ได้ทางไหนนี่มาเข้าห้องนี้มันมีทางลับอยู่เข้าได้บ่มาเบิ่ง
ใส่ตัวที่ใส่เลย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เออตรงมา มันมาแล้วมันมาแล้วห้องนี้เขาได้บ่ เออมา เห็นบ่มันจะมีรูปภาพผีกระสือวาดนี่อันนี้เป็นมอง
มันมีรูปเสียงยัง
จุดวาบจุดวาบเฮาเข้าไปแล้วมันสิวาบไปหม้อง
เอาเขาไม่ใส่มัน
ของเก่าเฮามันวาบได้มันสิซูมวาบให้เฮาว่าเฮาสิอยู่หม้องมุมใดมุมใด ก็หม้องเก่าห้องเก่าห้องเดิม แต่ว่ามันยังขาดอันเดียวอ่ะอันเดียวมันอยู่ใต้ดินห้อง
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วโอเคปะเฮาลบหนีบัดนี้
นี่ไปได้เลย
ฮะ
นี่ไปเลย
หนีไปทางนี้สุภาพบอก ตรงมาตรงมา
ไป
ตรงมาพี่ปึ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเออเลี้ยวซ้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตรงไป มันว่าห้องใดวะ
อันนี้บอกของนี้วะ นี่บอก
น่าจะแม่นไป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 
เปิดว่าได้
เออนี่เดี๋ยวได้ละ
เฮ้ยเร็วเลย
จบ <laughs> เนี่ย
เท่านี้
A few moments later.
มาอันนี้เป็นหมองฟิงไฟด้วยนี่
ตัวเปิดได้ดิ
เปิดละ
บ่มี
เอ้ยเปิดไปว่ามีบ่ บ่มีเลย
มันจำหมองได้ละ
ไปไปไปอันนี้ระดับเอาลองเอาระดับยากบ่ตายตอนนี้ <laughs> เขาต้องชิ้นๆน่ะแล้วเขาก็ลองเล่นไปในไล่ไปแต่ละห้องเอาง่ายๆ อุ้ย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 เสียงหยัง
นี่ตัวเปิดนะตัวเลขอะไรวะ
ตัวเลขนี่บ่แน่ใจว่าเขาไปปลดล็อกหยังนะ
เลื่อนผ่านไปอาจมีประโยชน์คืออย่างตัวเลขคือไสวะ
ตัวเลขเขาบ่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปปลดล็อกหยังแหม
ตัวเลขคือไส
ได้อยู่ใด
บ่รู้มันเขียนมันขึ้นมาให้เราอ่านไง
มันเป็นตัวเก็บใบกระดาษที่มันมีตัวเลขบ่
ห้องก็บ่รู้
นี่ห้องนี้มีถุงเงินอยู่เก็บแล้วมีตาพอมาเอาไหม
มันกล้องนี่ก็อย่าง
กล้องใดใด
กล่องพัสดุไม่เคยถูกส่ง
อยู่ใส่ห้องใดนี่
เข้าแล้ว
เฮ้ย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 พี่ไหนพี่ไหน
เอ้ยมาแล้ว
ลี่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 
มาเข้าห้องแล้ว อ๋อ นี่กระดาษเขานี่
ไหนส่องดูซะเลยเมย์อยู่ โอ้โห มันลอยแบบเร็วอ่ะ
เขายังไปจะเอ็ดพอดี
มันไปไปวะไปแล้วไปแล้ว
เห็นตะลังดิ
แมนดูพุ่นละ บ่แน่ใจว่าลงไปชั้นใต้ดินบ่ ไปแล้วไปแล้วออกมา เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อนมันอยู่ชั้นเทิงปะเขาลงไปชั้นล่าง
เดี๋ยวเขาเปิดกล่องกัน โอเคนี้เขาจำ
อันนี้บ่มี
นี่ได้แล้ว
นี่มีถุงเงินอันนึง เออครบครับไปลงไปตารางเขา
สมุดคืออย่าง
สมุดมันเป็นสมุดจดของคนที่เคยมาพักอาศัยอยู่ในหอนี่
ข้างล่างกันเนาะ
แมนข้างล่าง
เขาว่าแลนไปเรื่องวะ
บ่ข้างเทิงผีมันอยู่ข้างเทิง ลงมาข้างล่างไล่ไปทีละห้องมันจังสิบ่ได้แบบสับสนเขาตรงไปเลยอันดับแรก ตรงมาตรงมาตรงมา น้ำพยายามเบิ่งหม่องขยะดีๆห้ามมีไอ้ฝั่งนี้มีหยังบ่บ่มีมีแต่เชือก
นี่เชือกทางไหน
นี่นี่นี่ถุงเงินอยู่กล่องเห็นบ่
มาแล้ว
เออละ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง ครับ มันมาแล้วมันมาแล้วเอาฟ้าวเด้อใจเย็นๆใจเย็นๆมันไล่บ่เร็วดอก <laughs> นี่อยู่ทอหนึ่ง อะไรมีทางพี่
ทางไหนเขาเป็นตัว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเห็นบ่
เห็น นำไปนำไป
เดี๋ยวฟ้าเข้าไปห้องนี้ก่อนมันเข้าได้บ่ มันต้องมีกุญแจกุญแจมันต้องอยู่กับเธอผู้มันมาทางไหน
เขาก็บ่รู้กัน
มาพี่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 
เอายัง
ตรงมาตรงมาตรงมา แสดงว่ามันไล่มาหมองที่เขาตามมาได้นี่
อะไรเด้
ตรงไปข้างหน้าเลย อันนี้คือวิธีการเก็บไล่ไปแต่ละห้องมาจากที่บ่ได้สับสนแล้วก็เลี้ยวซ้าย ห้องนี้มันจะเป็นห้องอันนั้น ห้องเก็บ
ทางไหนเขาบ่อยู่น้ำตัว
นี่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 อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ห้อง
ออกมาเขาเนี่ย
<laughs> เอาพี่เอาพี่หันหลังกลับหลังหันกลับหลังหันกลับหลังเออ เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วไป
เออเออ
มันอยู่ใส่เขาใส่นี่วะ
มัน ห้องนี้ห้องไปมาแล้วมันบ่มีหยัง เป็นหมองเก็บล้อรถ เห็นปะ
นี่ดิตาหนีมันพอดีมันกำลังมา
ใครตาอยู่ไหน
นี่เห็นว่านี่นี่ ได้ไหม
บ่มีอ่ะ
แสดงเขาเก็บไปแล้วมันไม่เห็นบ่
บ่เห็น
แสดงเราเขาเบิ่งก่อน
จอบเสียมมาไป
มันโยงเรื่อง
อยู่กันเดินบ่
แม่น
ไปทางไหนวะ สวยแล้วมันก็อยู่กันเรื่องวันนี้
เขาก็ไปรีอยู่หม่องคัน
มันอยู่ หมองมันอยู่ห้องหมองห้องน้ำไปเขาอยู่กันเรื่อง
เขาไปรีอยู่หม่องสั้นกลางเขาดิ
โอเคโอเคโอเคไป
อยู่ใส่หม่องเขามองออก อยู่ใส่ตัว
นี่อยู่ข้างหลังทำงานอยู่
กูบ่เห็น
ตัวอยู่ใจนี่อยู่ห้องนี้บ่
หมุนบ่ได้อยู่ในห้อง อยู่หม่องวงเวียนลงหม่องอยู่แล้วอยู่หม่องของเก่านี่อยู่รอบหม่องของเก่านี่
เก่าใส่วะ
หม่องที่เขาไปรอรถไหม
อ๋อหมองรอรถเขานึกว่าตัวขึ้นมาแล้วดิว่าหันนี่
เขาหาหม่องขึ้นบ่เห็น
นี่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 แล้วสิบอกว่าสิขึ้นไปทางไหนเอามันอยู่ใส่วะ นี่นี่ท่านนี่ท่านนี่เห็นบ่อยู่รอรถเห็นบ่
เขาบ่เห็นตัวหรอเขาออกมาแล้ว
ประเด็น
มันมาแล้ว
ก็คืออยู่ไสอยู่ไส
ของรอรถอยู่สิเลย
เอาสับสนเลยเด้อหม่องนี้เดี๋ยวเฮานำหาเด้อ ไสวะ
มาแล้วเขาขอรอรถเขาขอมาแล้วอยู่หมองรอรถ
เขารถมา เฮ้ยไอ้ผีบ้า
มันอยู่สั่นเทิงตอนนี้มันอยู่สั่นกลาง
ก็ว่าอยู่ตอนเฮายาวออกมามันเสียงมันมีคำว่าวิ่ง มีดีมาแล้ว
หลีอยู่นี่ให้มันลงมา
นี่แผนที่
แต่ไม่พูดนี่
แผนที่ขั้นลงนี่ก็สามารถเบิ่งนี่ได้
เห็นเราไป บอก เอาออกนี่นะ
โอเคครับก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โฮเล่นกับหมู่โคตรม่วนโคตรฮาครับทุกคนอุ๊ยแล่นหนีผีนี่แบบชุลมุนวุ่นวายมากๆเลยแล้วเราก็พากันพยายามแบบ สิเก็บถุงเงินให้มันได้หลายที่สุดเพื่อที่จะออกจากคฤหาสน์ร้างครับและบ่เพียงแค่เล่นนำกันหรือแข่งกันนะครับเนาะเราสามารถเลือกสถานที่ได้พร้อมว่าเราสิเอาแบบใดนะครับเนาะโดยสถานที่นะครับเนาะอย่างที่บอกหลายๆคลิปแล้วเราก็ต้องมีเงินเก็บในการซื้อด่านต่างๆนะครับเนาะหรือบ่ก็ซั้นก็เติมเงินใส่เบอร์มือถือแล้วก็ซื้อในเกมไปเลยเพื่อที่สิบ่ต้องมารอมาเก็บนะครับเนาะโอเคเป็นว่าในครั้งนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าแบตเตอรี่สิเบิดแล้ว สำหรับไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลก์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมและเกม Eye the Horror Game เกมในตำนานก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย